เจอสาวแอบมอง แจ็คสัน หวัง ต้องบอกเลยว่าสร้างความประทับใจให้แฟนๆ ที่ตีตั๋วเข้าชมการแข่งขัน The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ของสองสโมสรดัง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลอย่างมากค่ะ กับการแสดงมินิคอนเสิร์ตเปิดตัวการแข่งขันของแจ็คสัน หวัง นักร้องหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆ ที่งานนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างมิลลิที่ร่วมขึ้นแสดงอีกด้วยค่ะ และหลังจบการแสดงแบบจัดเต็ม แจ็คสันก็ขอแปลงร่างเป็นแฟนบอลก่อขอบสนามแบบ ringside ร่วมการแข่งขันแมตช์นี้ร่วมกับแฟนๆท่านอื่นด้วย ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆ แอบเก็บภาพโมเมนต์น่ารักของพี่แจ็คมาแชร์กันว่อนค่ะ แต่ภาพที่เป็นประเด็นมากๆ ก็คือภาพที่บังเอิญ เห็นสาวสวยนางหนึ่งแอบมองแจ็คสันมาจากที่ไกลๆ และพอซูมดูหน้าเธอคนนี้ชัดๆ บอกเลยว่ากรี๊ดแตกมาก เพราะเธอคือแมทภีรนีย์ นางเอกสาวคนดังระดับประเทศนั่นเองค่ะ